สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ไปจนถึง 22 กรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เรื่องของการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 ชาวราศีกรกฎ ภาพรวมคุณเป็นอย่างไรนะคะ ราศีกรกฎช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ทำอะไรตามอารมณ์ของตัวเองนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ ดูแล้วจะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นการเรียนการศึกษานะคะ หรือเริ่มต้นทำอะไรที่ตัวเองชอบ ตัวเองอยากทำ มี passion กับมันนะคะ Four of Cups ค่ะ The Hermit Judgment Knight of Swords The World ปิดท้ายด้วย The Emperor ค่ะ โอ้ ดีนะคะ กรกฎนะคะ ในช่วงนี้น่าจะเหมือนอยากจะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกดี รู้สึกชอบแล้วอะ่ะ เพราะว่าเหมือนว่าคุณน่ะมีความเบื่อเซ็งนะคะ กำลังแบบเซ็งๆอะไรกับชีวิตค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเอาแต่ใจแหละในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินการงานมันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะปลีกตัวนะคะ ไปอยู่แบบเงียบๆคนเดียวใช้เวลา กับตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะเพื่อที่จะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณนะหรือว่าค้นหาในสิ่งที่ว่า ในอนาคตของคุณนะคุณอยากทำอะไรอะไรแบบนี้ดูเป็นการแบบว่าทำอะไรด้วย passion ของตัวเองอะค่ะทีนี้มีในเรื่องของยึดติดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนิดนึงอะค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้ตอนนี้คุณดูแบบนิ่งๆเฉยๆเอื่อยๆหน่อยอะนะ แต่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนคุณน่ะจะได้เริ่มที่จะตื่นรู้แล้วมีการแบบว่าอาจจะศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณจริงๆนะอาจจะเป็นเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรแบบนี้หรือว่าไปรับรู้ข่าวสารอะไรมาสักอย่างนึงอ่ะ มีคนมาบอกมีคนมาพูดมีคนมาสอนอะไรคุณสักอย่างนึงแล้วมันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับคุณในอนาคตได้คุณก็เลยตั้งใจที่ว่าจะเรียนรู้จะศึกษามันอย่างจริงจังนะคะอาจจะมีการฝึกฝน อะไรในช่วงนี้ด้วยนะคะมันทำให้ชีวิตคุณนะเปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ดีขึ้นนะแต่ทีเนี้ยต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คุณด้วยเพราะว่าดูแล้วแบบว่าเหมือนถ้าใครเข้ามาจุกจิกอะไรกับคุณเนี่ยคุณจะฟาดเหมือนกันนะ ดูแบบอารมณ์รุนแรงเพราะว่าคุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ไงในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ของโลกเนี่ยแหละโลกแล้วก็โรคด้วยนะคะเศรษฐกิจนะ คุณเหมือนว่า อาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองจริงๆนะคะอาจจะต้องหาหลบมุมหน่อยนะอาจจะแบบ ลาพักร้อนได้หรือเปล่าช่วงนี้ work from home มากไปไหมหรืออะไรเงี้ยคือต้องปรับ balance กันนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าคุณต้องแบบ work from home ที่บ้านนะในช่วงนี้แล้วมันทำให้คุณเบื่อคุณเซ็งเนี่ยก็แนะนำให้หางานอดิเรกทำเพิ่มเติมที่บ้านอาจจะแบบว่ามีการออกกำลังกายหรือทานอาหารที่มัน healthy ขึ้นนะคะหรือคุณจะหาต้นไม้มาปลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหาความสุขให้กับตัวเองที่บ้านนิดนึงนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มีโอกาสที่จะต้อง work from home ในช่วงนี้นะคะก็อยากให้คุณนะดูแลรักษา สุขภาพร่างกายของตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจอะเนาะในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่จะมองว่าเรื่องของการงานของคุณเนี่ยยังมีผู้ใหญ่ที่คอย support คุณอยู่นั่นแหละนะคะแต่เขาก็ support ในจุดที่ว่าเขาก็ดูผลงานคุณไปด้วยเหมือนกันแหละนะว่าช่วงนี้คุณเกเรมากขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ performance คุณยังแบบ maintain ได้อยู่เหมือนเดิมไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของพฤติกรรมในการทำงานของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเตยคิดว่ายังไงอ่ะคุณน่าจะผ่านพ้นไปได้หรอเพราะว่าถ้าคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สักระยะหนึ่งอะเตยมองว่านะในช่วงของเดือนสิงหาคมอะคุณจะกลับมามีพลังในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเรื่องทรัพย์สินเงินทองเตยว่ามันไม่น่าจะใช่ปัจจัยหลักอะไรสำหรับคุณมากมายเท่าไหร่นะเพราะเตยมองว่าคุณน่าจะมีสมบัติเก่าๆนะคะอาจจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งที่แบบว่าทำให้ชีวิตคุณมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะคุณก็เลยไม่ค่อยกลัวในเรื่องนี้นะคะ โอเค เราลองมาดูกันในเรื่องของ Angel Answer กันบ้างนะคะขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมเรื่องของการงานการเงินค่ะ Get more information นะคะถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรหรือศึกษาเล่าเรียนอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะใช้เวลากับมันในการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรียนรู้นะคะให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะถ้าตอนนี้อยากจะเริ่มศึกษา อ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะ ปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่บ้านนะคะก็ไปเต็มที่เลยเตยคิดว่าคุณน่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ขอ Moonology 1ใบนะคะให้กับชาวราศีกรกฎค่ะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม การงานการเงินนะคะ You are good enough ค่ะให้เชื่อนะคะว่าตัวคุณมีศักยภาพมากเพียงพอนะคะที่จะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จไปได้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังลังเลนะคะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตขอให้เชื่อในตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะแล้วคุณจะทำได้ดีนะคะในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะยังไงก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะ โอเค มาต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมคนโสดชาวกรกฎ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง มาค่ะ ตัวตนของคุณ Two of Swords ตอนนี้ชีวิตคุณหลักๆ น่าจะมีอะไรให้ต้องแบบต้องตัดสินใจให้เลือกนะคะ ทางใดทางหนึ่งนะคะ จะมีคนสองคนที่คุณคุยดีลอยู่ด้วยในตอนนี้ หรือว่าจะเป็นเรื่อง ชีวิตส่วนตัวอะไรที่คุณจะ ต้องตัดสินใจ นะ แต่ก็ยังแบบค่อนข้างที่จะสับสนงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันควรจะเลือกทางไหนอะไรยังไงดีนะคะ Knight of Pentacles นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะ The Chariot ค่ะ โอ้ Ten of Swords เลย Nine of Swords ด้วย Four of Wands Eight of โห Eight of Swords ก็มา The Hierophant ค่ะ โอเค King of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Wheel of Fortune โอเค โอเคนะ ภาพรวมทั้งหมดจริงๆอ่ะเตยมองว่าโอเคมันค่อนข้างจะเทาๆหน่อยแหละ มันค่อนข้างที่จะเครียด แต่เตยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปด้วยเพราะเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยแหละนะ บาปบุญนะคะ อ่ะโอเค มาเริ่มกันที่อดีตของคุณก่อนนะ ชาวกรกฎคนโสดนะคะ ที่ผ่านมานะ มีเรื่องเครียดนะ มีเรื่องเครียดสะสมเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะคะ แล้วโอ้โหเนี่ยคุณคิดดูดิ Nine of Swords เข้ามานะ มาด้วยประกบมาด้วย Eight of Swords อีกอะ เรื่องเก่าเรื่องใหม่นะ สะสมกันทั้งคำพูดของคนอื่นปัญหารอบตัวรอบด้านมืดแปดด้านไปหมด นอนไม่หลับนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ move on ก็ไม่ได้หาทางแก้ก็ไม่ได้ โอ้โห ที่ผ่านมานะ อาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกหลอนไปเลยล่ะนะ ตอนนี้นะคะแต่คิดว่าคุณน่ะ น่าจะกำลังตัดสินใจจบ แล้ว move on นะคะแต่คิดว่ามันจบไปแล้วแหละนะคะ มันน่าจะมีการจบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องความรักหลักๆเลยที่มันจบลงไปเตยคิดว่ามันเป็นเหมือนกับ toxic relationship อะค่ะ ที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะเป็นพิษกับคุณมากๆเลยปัญหามันเยอะเกินไปนะคะ แบบคุณแบกรับไม่ไหวแล้ว แล้วแบบเหมือนว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ แล้วก็ จักรวาลเนี่ยเขามาให้สัญญาณเตือนคุณแล้วว่า เฮ้ยคุณต้องพอ ไม่งั้นน่ะไปต่อเนี่ยคุณจะเจ็บหนักกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนจริงๆคุณน่ะมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็อาจจะยังแบบ move on ได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ ยังกล้าๆกลัวๆในการที่จะเดินหน้ากับในเรื่องของชีวิตของตัวเองแบบอย่างลำพังอะไรแบบนี้นะ หรือไปแบบไม่มีเขานะคะ หรืออาจจะเป็นหลักๆ อาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ที่คุณอาจจะมีภาวะของความเครียด ตกงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยมีความเครียดนะคะ มากๆด้วยนะคะ แต่คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็สิ่งนี้แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านมอบให้นะคะแต่คิดว่า สิ่งร้ายๆเนี่ยมันกำลังจะจบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะKnight of Pentacles เนี่ยบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณจะไปข้างหน้า คุณเตรียมรถม้ารอได้เลยนะ ขี่ม้าขึ้นรอได้เลยนะ เดี๋ยวรอสัญญาณอีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คุณน่ะจะสามารถ move on ไปได้แล้วนะ เพราะว่าเตยมองว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนั่นแหละนะ ไม่เกิน1อาทิตย์2อาทิตย์นั่นแหละนะ เดี๋ยวคุณน่ะจะได้คิดออกแล้วว่าทางเดินในชีวิตของคุณน่ะมันควรจะไปทางไหนต่อ อะไรแบบนี้นะ มีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตนะคะ การเงินน่ะก็ดูแล้วน่าจะมีเข้ามาด้วยนะคะ โอเค ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 สำหรับชาวกรกฎคนโสดนะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณเตรียมมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวสิงหาคมเนี่ยคุณได้ออกรถมาแน่ๆนะคะ เดินขบวนจ้านะคะ เพื่อเข้าสู่อนาคตของคุณนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของความรักอาจจะมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนขึ้น หรือรัก ตัวเอง รักครอบครัวมากขึ้นนะคะ น่าจะใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักแหละนะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่แต่มองว่าความรักไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณในช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ถ้าคุณเคยรู้สึกเจ็บช้ำเสียใจในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวการงานการเงินมาก่อนนะคะ สิงหาคมนี้ มันกำลังเปลี่ยนแล้วค่ะถ้าคุณเคยเจอแต่เรื่องร้ายๆมาขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้านะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอน เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นโชคในชีวิตคุณ ถ้ากุด เอาใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เคยแบบอยู่ไม่ถูกจุดอะ ชีวิตมันเลยไม่ปังเหมือนอยู่กับคนที่ไม่ใช่นะคะ อยู่กับคนที่เขาแบบ ทำให้คุณสูญเสียพลังงานไปเปล่าๆปลี้ๆในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มันกำลังเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะขอให้คุณเดินหน้านะคะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตนะคะ โอเค หมาเห่าดังมาก <laughs> โอเค ขอหนึ่งใบนะคะ ให้กับ Angel Answer ค่ะ ขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะ Be assertive ค่ะ รวบรวมความกล้าความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คิดสิ่งใด อยากทำสิ่งใดลงมือทำได้เลยค่ะ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะจ๊ะ แล้วคุณจะทำได้ดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแน่นอนนะคะ Hierophant แล้วก็ Wheel of Fortune ออกมา confirm ขนาดนี้นะคะ มี Chariot ด้วยนะคะ ขอ1ใบนะคะจาก Moonology ให้กับคนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ Surrender to the divine โห จริงๆค่ะ คุณต้องทำใจยอมรับนะ ถึงแม้ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อ่ะคุณจะรู้สึกแย่กับมัน เพราะคนเราอ่ะ มันไม่ได้ชินกับการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ชีวิตคนอยากจะได้ความนิ่ง ความสงบเนาะ การลงหลักปักฐาน พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ใจเริ่มไม่ดี เริ่มรู้สึกกล้าๆก็กลัวในการก้าวขา แต่บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะเปิดใจยอมรับมันซะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้นะคะ แล้วคุณจะเจอความโชคดีที่รอคุณอยู่ในเดือนสิงหาคมแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น คนที่ใช่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะออกไป มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องของการเงินการงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่ากรกฎนะ อยากจะทำบุญเสริมดวงเสริมความรักการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่ ลองมุ่งไปดูในเรื่องของเกี่ยวกับการให้ชีวิตคนให้ยารักษานะคะ ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือจะเป็นเรื่องของบริจาคเงินสิ่งของช่วยเหลือคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้นะ โอเค จะไอ <laughs> โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎคนมีคู่ คนมีคนคุยนะคะ คนที่มีประเด็นอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักของคุณในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 เป็นอย่างไรนะจ๊ะ โอเค ใบแรกของกรกฎมีคู่ Three of Wands ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลัง น่าจะคิดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของคุณมากๆเลยนะคะ อยากจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล การต่อยอดเรื่องของธุรกิจการงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเพื่อความรักและความมั่นคงของคุณและคนที่คุณรักนะคะ จะมาประมาณนี้ค่ะ ใบที่สองนี่ไง Queen of Cups มานะคะ The Magician Seven of Cups Seven of Wands Wheel of Fortune โอ้โห Justice ค่ะ Three of Swords โอ้โห The World The Hangman นะคะ โอเค เรียกว่าเดือนสิงหาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวกรกฎค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยนะที่ผ่านมานะคะ Seven of Wands นะคะกับ Justice นะตัวมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีการตัดจบอะไรในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณเคยพยายามประคับประคองมันมาหนักมากเลยนะคะ หรือจะเป็นอดีตที่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะติดของเรื่องการเอกสารการหย่าร้างหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็มีการตัดสินกันไปนะอย่างแฟร์ๆนะคะ หรือถ้าใครเคยใครมีในเรื่องของการงานนะคะ ที่คุณแบบพยายามประคับประคองชีวิตกันมาสักพักแล้วนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะโยกย้ายงานอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ดูแล้วเด่นๆน่าจะเป็นเรื่องงานซะมากกว่านะคะ คุณกำลังมีความคิดนะที่จะพัฒนาตัวเองนะคะโยกย้ายอะไรต่างๆไปสู่จุดที่มันดีกว่านี้อะไรแบบนี้นะคุณเนี่ย แต่คิดว่าจริงๆสิ่งที่คุณทำไปอ่ะมันเป็นเพราะว่าคนที่คุณรักเนี่ยแหละคุณมีความรักความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในตอนนี้แล้วคุณก็อยากจะหาความก้าวหน้าให้กับชีวิต เพื่อที่จะได้มาดูแลเขานะคะเพราะว่าในเรื่องของชีวิตของคุณเนี่ยในหัวคุณเนี่ยมันมีเป้าหมายหลายๆอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ คุณไม่อยากทำให้มันเป็นแค่เรื่องของความฝันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาทุกครั้งที่คุณแบบนึกถึงเรื่องนี้ใจคุณก็จะเจ็บทุกทีเพราะคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เคยทำไอ้เป้าหมายพวกนี้มันได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยก็ได้อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้าไปอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะพยายาม move on กับตัวเองแล้ว หรือจะพิสูจน์ตัวเองให้คนที่คุณรักได้เห็นว่าคุณมีดีกว่า คนอื่นๆอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้นะก็ตีได้หลายแบบเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมอะนะก็รับฟังกันอย่างใช้วิจารณญาณนะคะโอเค กรกฎ คนมีคู่นะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะเตยคิดว่าคุณจะเหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึง power ดึงพลังงานของคุณกลับมาอยู่ที่ตัวคุณแล้วอะคุณจะรักตัวเองและเห็นค่าตัวเองมากขึ้นแล้วคุณพยายามที่จะพลิกวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสนะคะสิ่งที่เคยทำให้คุณอดเสียใจเนี่ยคุณอดทนได้นะคะคุณรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันรอได้ต่อให้มันจะทรมานนะแต่สิ่งนี้คุณแบบ มันผลักดันนะทำให้ตัวคุณนะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตแล้วคุณก็เหมือน อุ้ยคุณเก่งนะแต่มองว่าคุณเก่งนะ Wheel of Fortune ออกมาแล้วประกบด้วย The Magician นะถึงแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะ คุณก็ control ตัวเองอยู่แล้วคุณก็พยายามที่จะแบบว่าอยู่ให้ได้หาวิธีที่จะเอาตัวรอดให้ได้นะคะแล้วจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะจะเป็นคนที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำแบบเหมือนว่าก็ลองดูสิจะเปลี่ยนแปลงจะไปทางไหนจะพังแค่ไหนฉันก็จะแบบเอาให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นคนเก่งนะคะโอ้มันเลิศนะสิงหาคมเนี่ยเตยว่ายังไงอ่ะคุณจะรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองมากๆเลยอาจจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะดูแลผิวพรรณหน้าตาของตัวเองนะคะหรือทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยก็ได้นะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะในการที่จะรอให้โชคชะตาเนี่ยมันส่งผลบุญจากสิ่งที่คุณเคยทำมาอะไรแบบนี้นะ คุณเหมือนคุณมีความเชื่อว่าถ้าคุณอดทนรอคอยอีกสักนิดนึงอ่ะความพยายามของคุณอ่ะมันจะส่งผลดีให้กับชีวิตคุณและคนที่คุณรัก เลิศค่ะไพ่ใหญ่ออกมารัวๆเลยนะ Wheel of Fortune The Magician The World The Hangman นะคะ โอเคขอหนึ่งใบจาก Angel Answer ให้กับคนมีคู่ ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ อุ้ย compromise โอเคทางออกทุกสิ่งอย่างอะนะ ของความสัมพันธ์นี้หรือของอนาคตของคุณน่ะมันมีอยู่นะคะขอให้คุณนะรู้จักประนีประนอมนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปหาทางออกร่วมกันในเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็อย่าลืมประนีประนอมกับตัวเองด้วยอย่าไปเร่งรัดใจร้อนบีบบังคับตัวเองอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไตมองว่ามันเป็นสิ่งที่โชคชะตากำหนดมาแล้วนะคะว่าคุณจะได้เจอแล้วมันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายใช้ชีวิตแบบ flow ตามน้ำไปบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำตัว flexible ไปเนาะทำตัวให้ยืดหยุ่นนะ Moonology ค่ะ ขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีกรกฎคนมีคู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ Surrender to the divine โอ้โห เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนของคนโสดเลยโหแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นวาระจริงๆนะ ในเดือนสิงหาคมของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะอย่างที่เตยบอกไปเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับโชคชะตา ให้เวลากับผลบุญที่คุณได้ทำมาเนี่ยให้เวลากับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนิดนึงนะเขากำลังทำงานให้คุณอยู่นะคะเขากำลังจะมอบสิ่งดีให้คุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะใจเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ โอเค ในเรื่องของ วิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณในช่วงนี้นะเตยมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดที่ว่าคุณจะต้อง ไปทำนู่นทำนี่แก้เคล็ดหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเอาแค่ว่าดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บก็พอนะคะดูแลตัวเองให้ดี ใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะที่ออกจากบ้านเนอะแล้วก็ขยันล้างมือบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะก่อนที่จะกินข้าวนะคะ ก็ ขอให้คุณสุขภาพกายใจแข็งแรงแล้วกันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามีทุนทรัพย์เหลือนะคะ อยากจะทำบุญก็ ลองบริจาคดูในเรื่องของเกี่ยวกับโควิด -19 หรือใครที่เขายากไร้อะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาต้องการ5 บาท 10 บาทก็ได้ทำแบบไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ อะไรที่ดีก็เอาไปนำไปปรับใช้แล้วกันเนาะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะคะ รับชมกันอย่างใช้วิจารณญาณนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กรกฎนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ